ไอ อะไรวะ ตอนนี้ก็เป็นแบบมีเทรนด์ที่กำลังมาใหม่แล้วก็แรงมากแล้วก็ตอนนี้คนเข้าคิวเยอะมากเลยแล้วก็มีหลายๆยูทูบเบอร์ไปทำรีวิวกันมาถึงอ่ะคุณป้าร้านหนึ่งที่ขายปลาแกะคือฉันก็ตอนแรกได้ยินครั้งแรกก็แบบเอ้ยปลาเอ้ยใช่แบบว่าตอนที่เรานอนแล้วเรานับแกะหนึ่งตัวแกะสอง
คนละแก่
บรรลุทำหน้าเหวี่ยงมากคนละแกะ ปลาแกะนี่คือคุณป้าขายปลานิลทอดแล้วก็แกะปลาให้อารมณ์เหมือนแบบแม่ทำข้าวไว้ให้ลูกเนาะแล้วก็มีน้ำปลาพริกรอราดบนข้าวสวยวันนี้เนี่ยเราจะกินปลาแกะเหมือนกันแต่เราเป็นคนเบื่อปลานิลแล้วก็แบบไปปลาแปลกๆบ้างที่แบบไม่ค่อยคุ้นหูกันวันนี้เราจะมีมารีวิวกันห้าปลานะฮะก็จะมีอ่อมปลาใบขนุนนะฮะแล้วก็จะมีปลาดุกนะฮะแล้วก็นี่จะเป็นปลาแบบอ่อมเป็นกึ่งๆปลาสวายแล้วนะก็คือปลาสายยูนึกไม่ออกสายยูคืออะไรเวลาเรามีแม่กุญแจแล้วมีสายยูอะฮะ
ไม่ใช่คนละใส่
อ๋อคนละสายยูนะฮะ
อันดุกรัสเซียด้วยนะแม่ดุกไม่ใช่เฉยๆนะดุกรัสเซียนะ
อุ้ยตัวรัสเซียต้องใหญ่สิ เคยร้องอยู่ ปลาอะไรกันน่ะ อ่าปลาสายยูแล้วก็มีปลาน้ำเงินปลาน้ำเงินแต่ว่าไม่เป็นสีน้ำเงินนะเป็นสีเงินมึงหลอกกูหรือเปล่าอ่ะ ปลาน้ำเงินน่ะมันไม่ใช่น้ำเงินน่ะอ่าต่อมาก็คือปลาเนื้ออ่อนนะฮะอีดอกบอกเลยว่าก้างเยอะมากเดี๋ยวรอดูเลยว่าฝีมือการแกะปลาของป้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะอาจจะป้าอาจจะโดนปลาได้ป้าอาจจะโดนปลาปลาได้ ป้าอาจจะปลาจะแกะปลาแล้วให้หลานป้ากินแล้วหลานป้ากินโดนก้างแล้วเอาปลาปลาป้า โอเคเราจะมาเริ่มทอดจากปลาแรกอะปลาทะเลก่อนนะฮะนี่ฮะนี่เป็นปลาใบไม้นะฮะไอ้ปลาใบขนุนนะฮะ Jackfruit leaves fish
โอเค
วู้
การทอดปลามันมีเคล็ดลับอะไรบ้างนะคะแม่
การทอดปลามีเคล็ดลับอะไรบ้างก็ให้น้ำมันร้อนนะฮะแต่ว่าก็แบบว่าอย่างที่บอกมาเมื่อสักกี้นี้พี่หมูพยายามแบบว่าเอาเกลือทาเพราะว่าเวลาทอดปลาเดี๋ยวหนังมันหลุดนะก็จริงๆแล้วก็ใช้จริงๆแล้วก็โรยเกลือไปในน้ำมงน้ำมันอะไรก็ได้ด้วยนะฮะเป็นการทดแทนกันระหว่างที่เราทอดปลาเนี่ยทำน้ำปลาพริกเลยมันสูตรที่สูตรที่มันอะไรนะจึ้งเหรอเดี๋ยวนี้จึ้งแปลว่าอะไรอ่ะ
ซึ่งแบบว่ามันเลิศมันแบบ
มันเลิศมันดีมัน จึ้งมากจึ้งทำทำไม เราจะใช้พริกอ่าพริกจินดาแดงนะฮะอืออืออือสูตรน้ำปลาพริกเหรอ สูตรมันคืออยู่ที่น้ำปลา ไม่รู้สำหรับเรานะน้ำปลาพริกอะจะเด็ดไม่เด็ดคือว่าใช้น้ำปลายี่ห้ออะไร ของเราก็จะมียี่ห้อที่เราชอบก็คือเป็นยี่ห้อที่ผลิตที่จังหวัดชลบุรีมีอยู่เจ้าหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่เค็มเกินไป แล้วมันก็มีความเอ่อหวานหวานที่ปลายลิ้นอะไรแบบเนี้ยเออ ไอ โกรธปลาว่ะ
ได้เห็นโพสต์อีปลา
ได้เห็นแล้วมีความรู้สึกว่าถ้ากูเป็นป้านะกูไม่ขายราคานี้หรอกแม่กูยังไม่ทำให้ขนาดนี้เลยอ๋อแล้วก็สูตรน้ำปลาพริกจริงๆแล้วมันก็มีหลายแล้วแต่ท้องถิ่นด้วยนะส่วนตัวเราจะมีแบบถ้าเป็นปลาทูย่างปลาดุกก็ได้เราก็จะใส่มะกอกหน่อยมะกอกที่ตำส้มตำอ่ะมันก็จะเพิ่มความหอมให้ให้กับน้ำปลาพริกเราอุ้ยน้ำลายไหลน้ำลายแตกว่ะทำไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าปลาทอดเป็นสิบนาทีค่ะไม่ต้องรีบค่ะ อะไรวะ อ่ะกลับมาเรื่องน้ำปลาพริกของเราดีกว่าไม่มีอะไรเลยน้ำปลาพริกก็น้ำปลาต้องใช้น้ำปลาที่ดีนะฮะแล้วก็อ๋อใช้มะนาวสดฮะแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงให้มันมีรสชาติของน้ำปลาพริกอร่อยมากขึ้นนะฮะ ผงชูรสก็หลายบ้านก็ใส่เนาะจริงๆแล้วในพวกในตัวน้ำปลงน้ำปลามันก็มีความไออูมามิของมันอยู่แล้วอะแต่ว่าก็ใส่ก็อร่อยยิ่งขึ้นอร่อยเลยไม่ต้องคิดต่อมรับรสก็เปิดทันที อ๋อผงชูรส เยอะไปขอน้ำตาลหน่อยได้ไหมน้ำปลาพริกต้องมีน้ำตาลสำหรับเรานะ น้ำปลาอะไรวะ
พริกพะโล้แม่
อืมได้ ดีไปเลยมะนาวไปเปรี้ยว เราว่ามันได้ทุกอย่างนะณจุดจุดนี้มันได้รู้สึกถึงความใส่ใจมีคนมาใส่ใจเราเหมือนกับว่ายุคนี้ที่เรารู้สึกว่ารัฐบาลทอดทิ้งเราอะเราฮะ ก็อยากให้ป้าขยายสาขาแล้วก็ลามไปในปลาพันธุ์อื่นบ้างอยากจะทานเออเนี่ยปลาโลมาปลากระเบน <laughs> น้ำลายแตกเลยอ่ะ อ๋อมีคนพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ชอบมีคนก็คนมีเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมพูดไม่เห็นชัดเลยเสือก ได้วะ
ได้
ดอก ด่าเขาทำไมวะ อ่ะได้แล้วล่ะโอเคเดี๋ยวเราผ่านเวลาเดี๋ยวเราทอดปลาอื่นไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ ผ่านเวลาไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นขั้นตอนการรีวิวปลาแกะ อยู่ดีก็แบง <laughs> เห็นแล้วว่าช่วยกันแกะก็อาจจะไม่สวยงามเท่าที่ป้าแกะให้ทานนะฮะอ๋อโดยเฉพาะปลาเนื้ออ่อนเนี่ยแกะไม่ได้เลยค่ะอีดอกนึกว่าเอาไปปั่นมานะฮะโอเคเราจะมาเริ่มกันก็จะมีอ่อมปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำเงินปลาสายยูปลาใบขนุนและปลาดุกรัสเซียนะฮะและน้ำปลาพริกของเราปลาเนื้ออ่อนเนี่ยเป็นอ่อปลาเนื้ออ่อนแต่ก้างแข็ง นะฮะเดี๋ยวจะลองชิมกันดูปลาเนื้ออ่อนเนี่ยขอทานเปล่าๆก่อนได้ไหมฮะ ก็เป็นปลาที่มีความเนื้อเนื้อเละๆเนื้อเละๆมันๆทานกับข้าวสวยและน้ำปลาพริก อร่อยเนื้อปลาก็เป็นปลาทอดนะก็จะมีความหนังกรอบๆกรุบๆกรุบๆกรุบๆทบซอบ ผ่านต่อไปเป็นปลาน้ำเงินก็มีเนื้อมีน้ำมีนวลเยอะหน่อยนะฮะเนี่ยชิ้นใหญ่หน่อยแล้วก็ลองชิมเนื้อหน่อยปลาน้ำเงินก็เป็นแบบปลาเนื้อมันอะไรแบบนี้นะมีความแบบเนื้อฉ่ำน้ำปลาน้ำเงินนี่ปลาทะเลใช่ไหม
เป็นปลาน้ำจืดค่ะปลาน้ำเงิน
อืม
อยู่ในวงเดียวกับปลาเนื้ออ่อน
นวงหยกปลาเนื้ออ่อนอร่อยปลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแดกทีไรแทบจะไปโรงพยาบาลทุกทีเลยแล้วแบบ
ไม่ไม่เหมือนอาการก้างปลาเลย
ที่เราถามอะไรอะติดปากเหรอ บอกไม่ใช่ก้างติดคือปลาหมอปลาหมอไทยอ่ะอีดอกก้างทุกสรีระแต่อร่อยชิบหายเลยต่อมาปลาสายยูปลาสายยูขอชิมเนื้อก่อนนะเนื้อเนี่ยก็จะมีความเละๆฉ่ำๆก็กลิ่นปลาน้ำจืดมีความมันๆนะฮะหลายคนก็ชอบ ก็เป็นปลาที่มีชื่อความอังกฤษอยู่ในตัวนะสายใช่ไหมสายอ๋อใช่เป็นสายยู you know I'm the ปลาสายยูอืมตอนเนี้ย แล้วอาจจะไปกินโดนตรงส่วนที่เป็นหนังอะกรอบอร่อยเนาะแล้วเนื้อปลาก็มันกำลังดีมันแบบมันเนี่ยยังมันอยู่ในปากอยู่นะอืมอร่อยต่อมาเป็นปลาทะเลตัวเดียวในในส่วนนี้นะฮะก็คือปลาใบขนุนนะฮะอืมเนื้อก็มีความยุ่ยๆอยู่นะฮะ เนื้อจะมีความแห้งกว่าปลาที่ผ่านมาทั้งหมดเลยอืมอันเนี้ย เอาไปทำขนมเอ้ยน้ำยาขนมจีนก็น่าจะ work นะเพราะว่าเนื้อมันมีความยุ่ยน่าจะแบบว่าฟูอ่ะเวลาใส่น้ำยาขนมจีนอ่ะนะแต่ถ้าทานกับน้ำปลาพริกจะเป็นไงคะ ก็ดีก้างไม่คมก้างไม่คมไม่ไม่ไม่บาดปากเลยเลยเลยน่าทำอะไรอร่อยนะปลาใบขนุนบ้านเธอทำอะไรแกงส้มอืมแกงส้มปลาใบขนุนต่อมาดุกรัสเซียอันนี้มาจากมอสโกเลยป่ะฮะ
แมคโครค่ะแมคโคร
อ๋อแมคโครไม่ใช่ปลาดุกรัสเซียไม่ใช่มาจากมอสโกนะมาจากแมคโครค่ะไม่ต้องบอกอยู่แล้วว่ารสชาติปลาดุกเป็นยังไงอะฮะแดกเลยแล้วกันใครไม่เคยแดกปลาดุกเนี่ยก็แปลว่าไม่ชอบแหละ ก็ทุกคนก็ต้องกินปลาดุกไหมเรียงลำดับปลายอดฮิตในบ้านเรามีอะไรบ้างปลาดุกปลาช่อนปลาทูปลาเพิงปลานิล top five อะต้องอะไรอย่างนี้นะ top five อืมก็ไปถ้าปลาทะเลก็ปลาอินทรีปลาเก๋าที่จริงในหัวฉันก็แบบเอาปลาทูน่าอะไรเงี้ยบอกอีดอกดัจจริตปลากระป๋องอะปลาสดีน ปลาดุกมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันคือถ้าชอบก็ชอบเลยน้ำมันหอมนวลแล้วจะเป็นปลาดัดจริตตรงที่เวลาทอดแล้วหนังกรอบอีสัตว์อร่อยนึกถึงตอนย้อนกลับไปเมื่อประมาณแบบตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆยังไม่แบบยังไม่มีเงินอะไรเงี้ยกลับมาบ้านกินข้าวกับแฟนก็จะแบบว่าไปร้านส้มตำที่ขายแล้วจะมีปลาดุกย่างตัวเล็กๆอ่ะปลาดุกตัวหนึ่งข้าวเหนียวสองห่อแล้วก็ส้มตำซั่วกับหัวจกแกะจนหัวปลาดุกอ่ะแกะฉีกออกแล้วเอาน้ำไอ้ข้าวเหนียวอ่ะจิ้มเข้าไปเอาแบบคุยเอาเลือดเอาอะไรมา มีความสุขอยู่กันสองคนผัวเมียที่รักทานสิจ๊ะ รักกันพอทำงานมีเงินหน่อยหาเรื่องเลิกกับแม่งก็ดีกว่า ไม่แดกหรอกปลาดุกบ้าหรือเปล่าพูดเล่น อร่อยเวลากินปลาดุกแล้วก็ความทรงจำกลับมาดูเดินน้ำตาจะไหลเลยอ่ะขอบคุณป้าด้วยที่มาขายปลาแกะที่ทำให้วันนี้เราได้มารีวิวอะไรแบบนี้ได้นึกถึงความทรงจำเก่าๆที่ เคยผ่านเข้ามาในชีวิตได้ลองทำกันดูก็ถือว่าเป็นเมนูที่ basic ที่สุดแล้วแต่ก็อร่อยคู่กับบ้านเรานะฮะน้ำปลาพริกขาดไม่ได้ทำให้อร่อยทำให้ดีถ้าทำรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าไม่อร่อยใส่ผงชูรสค่ะสวัสดีค่ะ